ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ส่อวุ่นนะครับชาญเจอคดีเก่าพ่นพิษเนี่ยอาจต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังกกต.รับรองผลนายกอบจ.ปทุมธานีตามที่เราทราบนะครับว่านายกอบจ.ปทุมธานีเป็นคุณชาญนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อนะครับ คะแนนชนะเนี่ยอยู่ประมาณแค่ประมาณสักพันกว่าคะแนนกับ 2,000 คะแนนนะครับชนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ทีแรกก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ง่ายๆสบายๆก็เป็นนายกอบจ.นะครับต่อไปนะครับแต่ล่าสุดนี้นะครับมีข่าวออกมาว่านะครับคุณชาญเองเนี่ยเจอคดีเก่านะครับคดีเก่าเนี่ยซึ่งอาจจะต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยพอได้เป็นนายกอบจ.เลยปุ๊บนะครับก็มีการเล่นงานเลยนะครับมีการยัดคดีเลยมีการไอ้นี่กันเลยเอาคดีเข้ามาทำต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีนี้ไม่ใช่เป็นการคดีใหม่หรือเป็นการยัดคดีแต่เป็นคดีเก่าที่มีขบวนการตามกฎหมายมาอยู่แล้วนะครับมีขบวนการตามกฎหมายมาอยู่แล้วแต่มันเพิ่งจะมาสรุปเอาตอนนี้พอดีซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณชาญเองต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเอาไว้ก่อนซึ่งแน่นอนครับว่า พอกกต.ประกาศปุ๊บแล้วก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะครับส่อวุ่นชาญอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังกกต.เนี่ยรับรองผลชนะนายกอบจ.ปทุมธานีเพราะคดีเก่าพ่นพิษ ยกความเห็นกฤษฎีกาชี้ชัดกลับมาเป็นอีกรองก็ต้องหยุดนะครับกลับมาเป็นอีกรองก็ต้องหยุดนะครับจากกรณีที่นายชาญพงเพชรเนี่ยผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเฉือนเอาชนะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างในการเลือกตั้งอบจ.ปทุมธานีกลับมาทวงคืนแชมป์เก่าของตัวเองในสมัยที่ 4 ได้สำเร็จโดยขั้นตอนจากนี้จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ที่จะเป็นผู้พิจารณารับรองผลการเลือกตั้งจากนั้นนายชาญจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนะครับดังกล่าวได้อย่างเป็นทางการล่าสุดวันที่ 1 กรกฎาคมมีรายงานแจ้งว่าถ้านายชาญได้รับการรับรองจากกกต.ก็อาจจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีได้เนื่องจากนายชาญเนี่ยถูกปปช.ชี้มูลความผิดเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีเกี่ยวกับการจัดซื้อถุงยังชีพในปี 2555 โดยปัจจุบันศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบหนึ่งได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องและคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลอย่างไรก็ตามแม้ว่าในขณะที่ศาลอาญานะครับได้มีคำสั่งประทับรับฟ้องนายชาญจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนะครับนายกอบจ.ปทุมธานีก็ตามแต่ล่าสุดนายชาญได้รับเลือกตั้งกลับมาดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีในอีกวาระหนึ่งนายชาญจึงต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 93 ประกอบกับมาตรา 81 แห่งพรบปปช 2561 ซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเรื่องเสร็จที่นะครับ 1486/2565 ด้วย อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับว่าสรุปแล้วนะครับคุณชาญเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้ากกต.ประกาศรับรองเมื่อไหร่ปุ๊บปกติแล้วคุณชาญก็จะนั่งนะครับตำแหน่งนายกอบจ.แต่ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บพอประทับรับฟ้องเลยก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนซึ่งแน่นอนครับเมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วใครจะมาทำหน้าที่แทนอันนี้ก็คงต้องว่ากันไปนะครับโอ้โหเสียเงินเลือกตั้งกันมานะครับต่อสู้กันมาสุดท้ายแล้วมาเจอคดีค้างคาเก่าไม่แน่ใจนะครับว่าคุณชาญเองมีการตรวจสอบหรือเปล่านะครับก่อนลงสมัครหรือว่านะครับในการก่อนลงสมัครเนี่ยมีการตรวจสอบเรื่องคดีค้างเก่าหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่ามั่นใจว่าคดีค้างเก่ายังไงตัวเองก็ไม่โดนหรือเปล่านะครับสุดท้ายแล้วอันนี้ก็คงจะได้ส่อวุ่นอย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วนะครับต้องมีการเลือกกันใหม่หรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วก็คือว่าเป็น อย่าลืมนะครับว่าเป็นตำแหน่งนายกอบจเนี่ยนะครับถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วต้องรอคดีสิ้นสุดโอ้โหมันคงจะนานหรือเปล่านะครับก็คงต้องรอดูนะครับเรื่องนี้จะจบยังไงแล้วสุดท้ายว่านะครับจะโดนนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่และให้คนอื่นปฏิบัติหน้าที่ไปตลอดจนฝ่าคดีจะสิ้นสุดหรือเลือกตั้งกันใหม่หรือยังไงก็ต้องรอติดตามครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ